คุยกับเกอร์ตี้ว่าก่อนหน้านี้ทำไมนายถึงช่วยฉัน อยู่ดีๆ นายก็บอกรหัส mainframe ให้ฉันเข้าระบบเพื่อให้ฉันได้รู้ความจริงว่าก่อนหน้าฉันนั้นมีตัวโคลนเป็นร้อยๆคน พวกเขาได้ตายลงจากการโดนเผา นายทำแบบนั้นมันไม่เป็นการต่อต้านระบบของตัวเองหรือเกอร์ตี้ได้แต่ทำหน้าเศร้าแล้วก็หันมาบอกว่าแซมผมโดนสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยคุณนั่นคือโปรแกรมที่ผมโดนฝังเข้ามา แต่พอผมเริ่มขึ้นมาทำงานบนนี้ ผมก็ได้เจอกับพวกคุณหลายคน ผมอยู่กับคุณมานานมากแซมเบล แล้วพอถึงเวลาผมก็ต้องเก็บซากพวกคุณที่ผมโดนสั่งโปรแกรมมาให้ปกป้องคุณ ออกไปทิ้งข้างนอกนั่นทุกๆ 3 ปี ผมทำแบบนี้มาเป็นร้อยๆครั้งแซม เกอร์ตี้ได้บอกว่าผมอยากจะให้คุณนั้นหยุดบริษัทนี้สักที หยุดวงจรที่เกิดขึ้นกับเรา พอคิดดูแล้วผมว่าเกอร์ตี้เนี่ยน่าสงสารที่สุดเลยนะครับ ได้เจอกับแซมเป็นร้อยๆคน พอถึงกำหนดเวลาเขาก็ต้องเป็นคนเก็บศพแซมพวกนั้น โปรแกรมของเขาถูกสร้างมาเพื่อช่วยเหลือแซม แต่นี่มันมากเกินไป เกอร์ตี้ไม่อยากจะอยู่ใน loop แบบนี้อีกต่อไปแล้ว นึกดูนะครับเหมือนเราอยู่กับคนที่เรารัก แต่พอถึง 3 ปี เขาคนนั้นต้องตายลงแล้วเราต้องเป็นคนเก็บศพ แล้วเราก็ต้องปลุกคนใหม่ขึ้นมาที่เป็นเขาคนเดิม พร้อมกับอยู่กับเขาไปอีก 3 ปี พอผูกพันเขาก็ตายลงอีกแล้วเราก็ต้องไปเก็บศพอีกวน loop แบบนี้อยู่เรื่อยๆ จนโปรแกรมของเกอร์ตี้นั้นทนไม่ไหว เกอร์ตี้เริ่มมีความรู้สึก
ได้แค่ที่สองของใคร ฉันไม่ต้องการถ้าต้องเป็นชู้รักของเธอ ฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกต้องใจ รักเรามันผิดตั้งแต่เริ่มแล้ว เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่างใจแทบสลาย ลง